สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มาพ้อแอดมินบุญธรรมนำโชคในเสาร์วันที่ หก พฤษภาคม สองห้าหกสี่ นะครับ วันนี้แอดมินก็มีตัวเลขเป็นเลขสูตรหวยคำนวณของปู่เสือนะครับกับเป็นแนวทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับ เป็นเลขสูตรหวยคำนวณของปู่เสือนะครับ กับปู่เสือเพิ่นงวดนี้เพิ่นคำนวณมาได้เลขตัวใดเนาะครับเนาะก็อยากให้ท่านผู้ชมไปติดตามรับชมนำกันเนาะครับเนาะเพื่อมันเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลในงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองห้าหกสี่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพอเทืองสตาร์ดาชาแนลครับนะครับกับน้องไอสตาร์ชาแนลนะครับเพื่อนก็ส่งคลิปดีๆมาแบ่งปันโชคลาภให้กับแฟนช่องของบุญธรรมนำโชคนะครับ บุญธรรมนำโชคก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ก่อนจะไปติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินบุญธรรมนำโชคนำเด้อครับเด้อ ไปครับท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้นำกันเนาะครับเนาะ
ชมเนาะ พอเที่ยงกับพาท่านผู้ชมมาเบิง เป็นร่องรอยของฝ่าลงเนาะโอ้ลงจังสีเลยบอกครับปู่
ลงจังซี่ เวลาของนี่บ่เป็นหยังเป็นอยู่กุดปูเป็นเบิดไปเสมอกับไป
โอ้เสมอปั๊มน้ำน่ะบอกครับ
แม่นไปเบิด
ขาดเลยแม่นบ่
บ่ได้เปลี่ยนใหม่เลยใหม่
โอ้ใหม่เลย
ใหม่เลยลงอยู่พี่ ก็เพิ่นเครียดเพิ่นยังไปหาอยู่กุดโอ้เครียดคักเพิ่นว่า
<laughs>
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเพิ่นว่า เรื่องมื้อแรกมาเพิ่นลงอีหลีพระฟ้าลงลงอีหลี
โอ้ขึ้นวันที่สองฝันว่าฟ้าลง
แม่น
วันที่สามยังมือแรงลงเลย
ห้าโมงครึ่งประมาณห้าโมงครึ่งลงอีหลีนี่ แต่ว่าตามที่จริงกระแทกมันต้องแตกเบิดหมดรวม
แม่นครับ
แตกซ้ำนี้ เอาซ้ำนี้
อืม นี่ครับเป็นร่องรอยบ่แม่นคนทุบคนขุดได้ครับแตก
บ่ นี่เรียงเสาก็แตกซ้ำนี้
แตกเป็นห้อยฝ้าครับผมโอ้เบิ่งครับเบิ่ง
แตกซ้ำนั้น
โอ้ย
แต่ว่าของนี่บ่บ่เสียหายเสียหายอยู่กุดบาด
โอ้ไปเสียหายอยู่กุฏของปู
พูด เออเพิ่นเครียดแท้อยู่พุ่นว่า
จะ จะเป็นเสมือดใหม่เลยครับท่านผู้ชม
ไฟในกุดก็ใส่บ่ได้เปลี่ยนเฮ็ดใหม่เบิดอืม
เอ อ ต้องเปลี่ยนใหม่เบิดเนาะ
อืม แต่ยิงบ่เป็นหยัง ก็เพิ่นไปโจมมันยินแล้วว่าโอ้คือเครียดแท้แท้เพิ่นว่า
โอ้ แน่นอนแน่นอนครับท่านผู้ชมเนาะ
เบิ่ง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 เพิ่นว่าอืม
นี่แหละครับมันเป็นความที่บางครั้งเฮาก็คาดบ่ถึงแล้วก็ มันจินตนาการบ่ได้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะบอกตามตรงครับจินตนาการบ่ได้แล้วก็มันเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อนะบางครั้งความฝันฝันก่อนครับท่านผู้ชมก่อนที่เรื่องจะเกิดจริง
ฝันแรกวันที่สอง
ฝันตอนกลางกลางคืนวันที่สองครับเพราะวันที่สามช่วงเย็นๆ
ห้าโมงครึ่ง
ประมาณหาโมงครึ่งครับปูว่าก็พอดีฝ้าก็มาลงยีดีครับฝันว่าฝ้าลงก็ลงยีดีครับแต่ว่าก็บ่เสียหายหลายอยู่ที่ศาลาบ่หลายครับผมก็จะเห็นแค่ร่องรอยแค่นี้แหละครับแต่ว่าที่เรื่องอยู่ของกุดปูผมครับเป็นซ้ำเมือดเป็นอันปั๊มน้ำปั๊มหยังนี่ที่เสียหายเบิดเบิดเลยครับ
แม่นเบิดระบบระบบระบบไฟแม่นเบิด
ต้องใหม่ต้องเปลี่ยนใหม่เบิดครับเนาะ อ่ะครับท่านผู้ชมมันก็เป็นเรื่องเหลือเชื่อบางครั้งเฮาก็ บ่น่าเชื่อมันก็เชื่อคือว่าล่ะครับ
ก็
ถึงว่าพอเที่ยงพยายามบอกว่าบางครั้งความฝันก็เป็นความจริงครับผมเนาะเพราะว่าเรื่องจะสี่เฮากะ เชื่อมั่งว่าเชื่อมั่งแต่ว่าผมเป็นคนอีสานนี่ครับพอเที่ยงเป็นคนอีสานนี่เชื่อถือเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเพราะว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่า
ตามจริงมันต้องแตกกว้างกว่านี้ครับ
ครับแมนอยู่หัวขต้นไม้นี่ไปเรื่อยล่ะ
แต่ซ้ำนี่ คำคำ
คำคำ
อืมฝนก็ว่าแห้งเด้
เอาลงอีหลีเลยนี่บอกครับ
ลองอีหลี
อ๋อผม
เดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง
ผมผมบ่คิดว่าในความฝัน
เออ บ่แม่นฝันแล้วมันฝันแล้วมันก็เป็นอีหลีนะ
โอ้ทั้งฝันทั้งเป็นอีหลี
แม่น มีใครเบิ่งสลากคู่โป่งเลย
อ๋อคือ คือขึ้นมาที่สองนี่ปูฝันแม่นบอกครับ
แม่นฝันแล้ว
บัดนี้ตื่นบัดตื่นขึ้นมาอีกมื้อนึงยังมาแรงมากบัดนี้มันลงแม่นบอกครับ
ก็ ก็ประมาณที่สามในมื้อแรกที่สามเครื่องคำแห้งประมาณ ห้าโมงห้าโมงกว่าน่ะ
ครับ
กับคือมาฝนก็เฮียปอกแป๊กปอกแป๊ก ก็นั่งอยู่ใน
ครับ
แวบตึงหมองไดเนาะเหมือนกันไปเบิ่งสลาโอ้ย เอาอีกตัวนี่ว่า
อืม
กับฝันเดี๋ยวมันนั่นเพิ่นจะให้เพิ่นเครียดเพิ่น แค่มือเดียวก็บ่ให้กูเนาะเพิ่นว่าอืมของเท่านั้นเพิ่นว่า มึงวิจารณ์นักจัดเต็มให้มึงอยู่ดอกเพิ่นว่า
ครับผม
อ่า
เนาะครับท่านผู้ชมผู้คนก็บอกแล้วครับ
อัน นี่เด้อ ไอ้ ลางวันนี้มีหา
วิ่งหาแม่นบอกครับ
เออ วิ่งหาลางตัวเดียว ให้เน้นหาหนึ่ง
อืม
เออหาศูนย์ในร่องไว้
ครับ
ให้เน้นหาหนึ่ง
อืมนี่ตัวเน้น
อืม ตัวเน้นหาหนึ่ง เออ แต่ว่าหาหาลางล้านเปอร์เซ็นต์จะได้ก็บ่เสีย
ครับผม อ๋อแม่นบอกครับ
แม่นขันตรงมือยังสีบ่เสียบาทนี่มึงจักแล้ว
เพราะว่าเพราะมันตรงเป๊ะเลยแม่นบอกปู
ตรงเป๊ะเลยคือว่าตามที่จริงมีสามสูตรสามสูตรต่อหาเบิด ตรงกับเบิดต้องสาม
อืมครับ
แค่จังไดก็บ่เสียงวดเอาหน้าส้นกันก็ได้
ครับ
เออ อันหน้าตู้กันก็ได้บัดเอาว่ะ กล้าปานนั้นล่ะ
มาครับท่านผู้ชมเดี๋ยวพอเที่ยงใจเบิ่งบัดนี้ปูเพิ่นว่าเอาหน้าตุ๊บกันก็ได้บ่มีเสียงวดนี้วิ่งหาเบิ่งเอาครับท่านผู้ชมเบิ่งเอา
อ่า คัน คันไผมีรถเก่าก็ไปขอไฟแนนซ์ก็เอาไปอารวมไปซื้อเอา
นี่ครับเบิ่งเอาครับท่านผู้ชม
แล้วก็ได้รถใหม่บัด
ชัดเจนบ่ ปูบอกว่าวิ่งห้าล้านเปอร์เซ็นต์
อืมรับประกันตรงตรง
งวดนี้ไผมีหน้าเอาหน้ามาตุบกันเลยมีรถเก่าเอาไปเขาไฟแนนซ์ไว้เลยรับรองว่าได้รถใหม่
ขอไฟแนนซ์ เอ่อพอดีรถป้ายแดงบัด
ปูว่า
อันนี้
แต่ว่าอันนี้เป็นเลขล่างบ่ครับนี่
มีราง
โอ้
หาศูนย์ก็หาหนึ่งมีราง
หาศูนย์หาหนึ่งนี่เป็นเลขล่างครับท่านผู้ชม
แต่ให้เน้นแต่ให้เน้นหาหนึ่งเด้อ เน้นหาหนึ่งมีสายอัดให้เต็มที่เลยหาหนึ่ง
ครับ
อืม
อ๋อให้เน้นหาหนึ่ง
ให้เน้นหาหนึ่งหาศูนย์นี่ร่องไว้
ครับผม
แต่ว่าหาจะได้ก็บ่เสีย อืม
อืม
หาตัวเดียวซ้ำ
ครับผม
นะ
นะครับท่านผู้ชมเบิ่งเด้อครับปูบอกว่าวิ่งห้าวิ่งห้ามาล้านเปอร์เซ็นต์ครับก็ถ้าจับคู่ให้นี่ปูก็จะจับคู่ให้เป็นหาหนึ่งครับตัวเด็ดเด็ดเด็ดเนาะ
หาหนึ่ง
ตัวเด็ดเด็ด
เนี่ยหาศูนย์
หาหนึ่ง
หาหาศูนย์ร่องไว้
หาศูนย์นี่เป็นตัวร่องครับผม เน้นหาหนึ่งหาศูนย์เป็นตัวร่องบัดนี้สามตัวนี่ได้ปูบัดนี้
หนึ่งหกหนึ่งให้เน้นหนึ่งหกหนึ่ง
โอ้ปูให้ เน้นหนึ่งหกหนึ่ง
แม่นหนึ่งหกหนึ่งให้เน้นตัวนี้ อ่าตัวล่อไม่ก็หกสามเก้า
อ้าวมาเข้ากันก็ สูตรพญายุทธแท่นี้เนาะแต่ว่าเป็นอย่างเป็นตัวร่องของพญายุทธนี่เป็นตัวตรงครับท่านผู้ชมแต่ว่าปูบอกว่าหนึ่งหกหนึ่ง
ตัวร่อง
แต่ว่าก็เป็นหลักหกคือกันกับกับของสูตรของตายุทธเลยครับท่านผู้ชมสูตรตายุทธบนนี่ให้วิ่งหก ของปูนี่ก็อยู่อยู่หลักสิบคือกันเพราะว่าของตายุทธได้สามหกเก้าเนาะน้ายายบัวเนาะแต่ของปูได้หนึ่งหกหนึ่งแล้วก็หกสามเก้าครับเป็นตัวร่องเนาะ ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งครับท่านผู้ชมเนาะพอเที่ยงเองก็แค่ให้เป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
ไม่ต้องเอาหลายหรอกเน้นไปเลย
เอาเน้นๆในนอปูงวดนี้เนาะ
เดี๋ยวพาไปเบิ่งหมองความฝันนะว่าพระเราฟ้าพาสลามันลงอีหลีนี่ว่ะเดี๋ยวพาไปเบิ่ง
อืม
อืม
ปูก็ยอมรับอยู่ครับงวดที่ผ่านมาเพราะว่าปูเฮ็ดหลงมือว่าตามตรง
ลงมือมาอันผิดมืออืม
เฮ็ดผิดมือครับผม
ก็เลยถอย
ปูคิดว่าเลขออกวันที่หนึ่ง
ก็เฮ็ดมันที่หนึ่งบัด
ปูก็เลยเฮ็ดเป็นของวันที่หนึ่งครับ
อืม
แต่ว่าตามจริงเลขมันออกวันที่สองเพราะว่าวันแรงงานเป็นวันที่หนึ่งเนาะ มันก็ผิดไปแล้วครับคันเฮ็ดบ่ตรงมือนี่บ่ว่าจะเป็นสูตรของไผคือกันครับเพิ่นจะบอกเลยเจ้าของสูตรคันบ่ตรงมือออกนี่เฮ็ดบ่ตรงมือออกนี่จังได๋ก็บ่ถูก คือเลขออกวันอาทิตย์สูตรตายุทธนี่ก็ต้องเฮ็ดเป็นของวันอาทิตย์ครับผมสูตรออกวันจันทร์ก็ต้องเพราะเลขออกวันจันทร์ก็ต้องเฮ็ดสูตรเป็นของวันจันทร์ครับเนาะ
อืมมาหามัน
เบิ่งเอาเด้อครับเบิ่งเอา
เรียกว่าวันตามจริงเนี่ยมันที่หนึ่งวันเสาร์มันบอก
ครับ
นี่วันอาทิตย์กูมาพิษกันตัวนี้
ครับ
มันไหลตัวหนึ่ง
ครับถึงว่ามันเพี้ยนเนาะเนาะปู
ไหลตัวหนึ่งอืม
แม่นอยู่ตามจริงของปูก็วิ่งเก้าก็ถือว่าเสียดดีๆได้ล่ะ
โอ้ยกับตัวเดียวทั้งทุ่นเนาะอืม
เสียดได้ครับท่านผู้ชม
เป็น เป็นว่านี่บ่หาบ่ เอาอย่างล่างนี้กับวันนี้ล่าง
แม่นบอกครับ
แมน
อืม
เอออย่างล่างนี้กับวันนี้เพราะว่า คำไล่มากันสัน สามสูตรตัวเดียว
อ๋อปูเฮ็ดสามสูตรได้ตัวเดียวเบิดหานี่
แมน แมนอาสามสูตรมันร่วมกันในตัวเดียวว่า
อ๋อ
แล้วก็ เลขวันที่คือเลขหนึ่ง ตัวเดียวคือหาหนึ่ง
อืมครับผม
อ่า ตัวเดียวคือหาหนึ่ง
ครับ ฟังเอาเด้อครับท่านผู้ชมเนาะ
อืม
ปูก็มั่นใจแห้งครับเพอปูเฮ็ดมาสามสูตรครับร่วมกันก็ไปตกหาเบิดเลขลางครับผม
อ่า ร่วมหาเบิดทั้งสามสูตร
แต่ว่าปูวันหนึ่งนี่ก็คือวันอาทิตย์ครับผมวันอาทิตย์
วิ่งหาราง วันอาทิตย์เนี่ยวันอาทิตย์มีหนึ่ง
ปูก็เลยให้ให้เน้นเป็นหาหนึ่งครับผม
อัดหาหนึ่งโลด อืม จังไดก็ได้ปันเนี่ยเพราะว่ามันตรงมือตรงเว้นมาแล้ว
ครับ อืม เอาคงจะเห็นกันชัดเจนเนาะเนาะครับท่านผู้ชมเนาะไปท่านผู้ชมเดี๋ยวจะภาพ
นะบ่บ่เพียงอืม อ่ะพายเบิ่ง
จะจะติดตามไปกับปูแม่นผ้าปูไปได้ ต้องติดตามไปกับปูไปเบิ่งครับ ตรงที่ปูว่าฝันว่าฝ้าลง
เนี่ย
ก็ปรากฏว่าลงอีหลีครับทัดมาอีกมือหนึงเป็นฝ้าลง
ลงอีหลีอืม วันที่สาม
ศาลาอีหลีครับท่านผู้ชมเนาะ
วันที่สามยังไม่แรง
ไปครับไปเบิ่งน้ำกันครับ
อืมนะ
ค่ะท่านผู้ชมซึ่งในเมื่อกี้นะคะ เราก็น่าจะได้ฟังเสียงปู่นะคะ และเสียงคุณพ่อพูดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะขอเป็นเสียงแอดมินบ้างนะคะ นี่ก็คือเลขปู่วิ่งเก้านะคะท่านผู้ชมหรือว่าปู่เสือนะคะ ประจำงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคมนะคะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ซึ่งในงวดที่แล้วนะคะ ปรากฏว่าที่ปู่ทำตัวเลขออกมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังนะคะ ปรากฏว่าหลุดนะคะท่านผู้ชมเนื่องจากว่าปู่เนี่ยทำสูตรหวยคำนวณไม่ถูกวันนะคะ เพราะว่าปู่ไม่รู้นะคะ ว่างวดที่แล้วเนี่ยออกเป็นวันอะไรนะคะ ปู่นึกว่าเป็นวันที่หนึ่งนะคะ แต่ที่จริงไม่ใช่นะคะ เป็นวันที่สองพฤษภาคมนะคะท่านผู้ชม ปู่เลยทำสูตรหวยคำนวณของวันที่หนึ่งและปรากฏว่าหลุดนะคะท่านผู้ชม แต่ว่างวดนี้นะคะ ปู่บอกว่าเน้นล่างมา เน้นล่างมาห้าล้านเปอร์เซ็นต์นะคะท่านผู้ชม วันนี้ไม่มีหลุดนะคะ ถ้าจับคู่มานะคะท่านผู้ชมก็คือห้าศูนย์และห้าหนึ่งนะคะท่านผู้ชม ส่วนเลขบนนะคะ ปู่บอกว่าเน้นหนึ่งหกหนึ่งนะคะ ส่วนตัวรองนะคะ ตัวรองคือหกสามเก้านะคะหกสามเก้าซึ่งเป็นตัวเลข ตัวเดียวกันกับสูตรของไตยุทธเลยนะคะท่านผู้ชม แต่ว่าตัวเลขจะสลับสับเปลี่ยนตำแหน่งหน่อยของไตยุทธเนี่ยนะคะ จะเป็นสามหกเก้านะคะ แต่ว่าของปู่วิ่งเก้าเนี่ยจะเป็นหกสามเก้าก็ถือว่าเป็นอีกแนวทางหนึ่งเลยนะคะ ที่น่านำไปพิจารณาดูนะคะท่านผู้ชม ในงวดที่แล้วก็หลุดเนาะท่านผู้ชม แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ เราก็มาแก้มือในงวดนี้นะคะ ถือว่า ลงทุนไม่มากนะคะท่านผู้ชมสำหรับใครที่จะเล่นนะคะ ก็มีอยู่แค่ถ้าเป็นถ้าใครที่จะเล่นตัวล่างนะคะท่านผู้ชมก็มีอยู่แค่สองชุดนะคะ ถ้าซื้อกลับเนี่ยก็สี่ชุดนะคะท่านผู้ชมก็คือห้าศูนย์ศูนย์ห้า ห้าหนึ่งหนึ่งห้านะคะท่านผู้ชม แต่ว่าบนเนี่ย บนถ้าใครอยากซื้อตรงๆนะคะ ก็เล่นตรงๆได้เลยนะคะท่านผู้ชม แต่ว่าในหลายๆท่านบางคนเนาะเพิ่นมีทุนหน่อยก็อาจจะไปตัดเล่นบ้างนะคะ แต่ว่าสูตรของปู่นี่ปู่ว่าตรงๆเลยนะไม่ต้องไม่ต้องกลับไม่ต้องทำอะไรนะคะท่านผู้ชม ปู่ให้ตัวไหนมาก็คือซื้อตัวนั้นเลยนะคะ
ปูเสือนะครับเนาะ วันนี้ปู่เสือเพิ่นไขให้แนให้แนวทางมานะครับ กับมีเลขบ่กี่ชุดนะครับก็น่าลงทุนนะครับเพิ่นให้บนมานะครับแนวทางบนนะครับเน้นๆนะครับหนึ่งหกหนึ่งนะครับ เน้นๆหนึ่งหกหนึ่งตัวรองมาเป็นหกสามเก้านะครับตัวรองหกสามเก้า ส่วนล่างวิ่งห้านะครับวิ่งห้าเพิ่นรับประกันว่าหามาล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ผู้ใดมีหน้าก็ขายหน้าผู้ใดมีรถก็ขายรถซื้อเลยเพิ่นบอกเพิ่นมั่นใจแห้งตัวนี้นะครับเพิ่นก็ให้แนวทางมาตัวเน้นๆนะครับเป็นเลขห้าหนึ่งนะครับ ห้าหนึ่ง ตัวร่องเป็นห้าศูนย์นะครับ ตัวร่องนี่ห้าศูนย์ด้วยครับ เดี๋ยวแอดมินจะย้ำให้ท่านผู้ชมฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ บนเน้นๆนะครับหนึ่งหกหนึ่ง หนึ่งหกหนึ่งส่วนตัวรองเป็นหกสามเก้านะครับ แนวทางล่างนะครับวิ่งห้า วิ่งห้ามาล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ตัวเน้นๆของปูบนไหมานะครับเป็นเลขห้าหนึ่งนะครับห้าหนึ่งส่วนตัวรองห้าศูนย์นะครับห้าศูนย์ อาถาท่านผู้ชมชื่นชอบตัวเลขของ ปูเสือนะครับก็เอาไว้เป็นแนวทางเด้อครับเด้อในงวดวันที่สิบหก พฤษภาคมสองห้าหกสี่นะครับเพื่อนเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลเนาะครับเนาะ กการลงทุนก็มีความเสี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ให้จงพิจารณาดีๆเด้อครับเด้อก่อนลงทุน ก็ขอขอบคุณทุกการติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอขอบคุณพ่อเทืองสตาร์ดากับน้องไอ เป็นอย่างสูงนะครับที่ส่งคลิปมา แบ่งปันโชคลาภนะครับ ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินบุญธรรมนำโชคนำเด้อครับเด้อ บุญธรรมนำโชคก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่มารับชมคลิปนี้ประสบแต่ความสุขความเจริญโชคดีตลอดปีและตลอดไปให้โชคโชคมันมานกันทุกคนเด้อครับเด้อสวัสดีครับ